ทำไมพี่แป้งถึงไม่สอนรับของฟรี Unlimited และทำไมนะคะคนไทยถึงไม่ได้ของ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แป้งจะมาอัปเดตหรือบอกกับน้องๆนะคะ ว่าทำไมนะพี่แป้งถึงไม่สอนรับของ Unlimited และทำไมคนไทยถึงไม่ได้ของเลย ซึ่งอยากให้น้องๆเข้าใจก่อนนะคะว่าของ Unlimited เนี่ยมันเป็นของที่จำกัดเวลาและจำกัดจำนวนนั่นเอง ซึ่งหากน้องๆนะคะ ย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่พี่แป้งลงนะคะ เกี่ยวกับเฮ้ยทำไมถึงไม่อยากให้ซื้อนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มันจะมีทั้งของฟรีที่เข้ามานะคะ แล้วก็ของที่เสียเงิน ซึ่งพอเป็นของที่เสียเงินเนี่ย มันจะจำกัดเวลาน้องๆเหมือนชิ้นหนึ่งเงี้ยจำกัด 10,000 คน เอาอะไรไปคนไทยจะได้พี่แป้งถามหน่อย ซึ่งหากน้องๆนะคะ เข้ามาดูในทวิตเตอร์นะคะ ที่เขาอัปเดตว่าเฮ้ยจะมีของอะไรมาตอนไหนน้องๆสังเกตไหมว่า เวลาที่เขาเอาของมาลงหรือมาอัปเดตอ่ะมันเป็นเวลาช่วงที่น้องๆยังไม่ตื่นกันเลย หรือมันคนละ time zone กับประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งของบางชิ้นจำกัด 5,000 ชิ้น ของบางชิ้นจำกัด 10,000 ชิ้นอย่างเงี้ยต่างประเทศมันก็เอาไปหมดแล้วอะน้องๆ มันจะหลงเหลืออะไรให้เด็กไทยวะพี่แป้งถามหน่อย ขนาดเจ้าของช่องอย่างตัวพี่เองพี่ยังไม่ได้ของเลยอะน้องๆจะไปได้ของได้ยังไง ต้องเป็นคนที่แบบอัปเดตตลอดแบบทุกนาทีทุกวินาทีจริงๆนะน้องๆถึงจะได้อะซึ่งพอเราไปดูในทวิตเตอร์นะคะเขาก็บอกเวลาอยู่แล้วนะคะว่าเฮ้ยของมันจะมากี่โมง แต่มันก็จะมีความไม่แน่นอนอีกค่ะ และอย่างหนึ่ง time zone บ้านเรากับ time zone บ้านเขาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ บ้านเราเนี่ยจะเร็วกว่าพอบ้านเราเร็วกว่าเขาอัปเดตกันตอนกลางวันบ้านเรามันคือตอนกลางคืนเนี่ยน้องๆมันจะไปได้ของได้ยังไง ซึ่งพี่แป้งก็จะมาบอกเช่นกันค่ะว่าเหตุผลอะไรนะคะ ที่พี่แป้งไม่ยอมทำนะคะสอนรับของฟรี Unlimited ที่จำกัดเวลา อยากให้น้องๆนะเข้าใจก่อนนะคะว่าตัวพี่แป้งเองเนี่ยพี่แป้งทำสอนรับของฟรีมาเยอะมากๆแล้วนะคะ และพี่แป้งก็ทำได้ปีหนึ่งพอดีนะคะ กับการที่พี่แป้งมาสอนรับของฟรีใน Roblox ให้น้องๆดู ซึ่งกว่าพี่แป้งเนี่ยจะมาถึงจุดนี้น้องๆก็น่าจะมีความเชื่อใจในตัวพี่แป้งพอสมควร ว่าในการที่กดเข้ามาดูคลิปพี่แป้งเนี่ยต้องได้ของฟรีแน่นอน แต่ถ้าพี่แป้งนะคะไปสอนรับของฟรี Unlimited เนี่ยแล้วมันมีความไม่แน่นอนคือจำกัดชิ้นอย่างเงี้ยสมมุติพี่แป้งลงคลิปไปเขาจำกัดนะอยู่ที่ 10,000 ชิ้น แต่ว่าน้องๆเนี่ยมาดูตอนที่มันเหลือแค่ 1,000 ชิ้นอย่างเงี้ยเอาอะไรน้องๆจะมาได้อะพี่แป้งไม่ได้ต้องการที่ทำคลิปเพื่อมาเรียกยอดวิวให้กับช่องตัวเองตัวพี่นะคะ พี่ไม่ได้เงินหรือไม่ได้อะไรเลยนะคะ จากการที่พี่แป้งมาสอนรับของฟรีให้น้องๆดู มีแค่ใจแลกใจเท่านั้นเด้อจริงๆ แค่ขอกำลังใจอยากให้น้องๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แป้งก็พอแล้วพี่แป้งอยากได้แค่นี้จริง ๆ พูดเลยเงินก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้อะน้องๆ แล้วพี่แป้งจะมาหลอกน้องๆอีกทำไมอะแป้งไม่อยากให้น้องๆนะคะ เชื่อใจพี่แป้งแล้วก็ต้องหมดลงเพียงเพราะพี่แป้งอยากเรียกยอดวิวพี่แป้งไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ ในการที่พี่เนี่ยมาทำสอนรับของฟรีนะ พี่จริงใจกับน้องๆไม่อยากทิ้งน้องๆไป อยากให้น้องๆได้ของฟรีกันทุกคน ก็เลยไม่ได้อยากทำคลิปแบบนี้ แต่ถ้าอันไหนนะคะที่มีความแน่นอนว่าทุกคนนะคะในโลกนี้สามารถได้ของฟรีชิ้นนี้ พี่แป้งจะมาทำให้น้องๆดูเลยนะคะ ซึ่งจากที่พี่แป้งอธิบายมาทั้งคลิปแล้วก็คือ ไม่อยากให้คาดหวังว่าจะได้ของ เพราะว่าของมันหมดเร็วมากๆเลย และมันคนละ time zone กับบ้านเรานะ ซึ่งตัวพี่แป้งบอกเลยว่าพี่แป้งจะไม่ทำนะคะ หากช่องคนอื่นทำน้องๆก็สามารถไปดูช่องคนอื่นได้แต่ก็จะมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะ ตัวพี่แป้งเองพี่แป้งไม่ได้อยากเรียกยอดวิวอะไรนะ จากการหลอกลวงน้องๆนะ ช่องอื่นอาจจะมีความแน่นอน หากน้องๆเชื่อใจช่องเขาก็สามารถไปดูได้เลยนะ หากคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ หรือพี่แป้งพูดตรงใจน้องๆก็กดไลค์พี่แป้งเยอะๆนะคะ ส่วนคนไหนที่อยากได้ของฟรีนะคะพี่แป้งจะมาทำให้อีกเยอะแยะมากมายเลย อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย วันนี้พี่แป้งลงคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วงสงกรานต์ก็มีลงเหมือนกัน อย่าลืมมาดูกันนะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ